ต่อเนื่องจาก EP เมื่อวานครับเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่อง cross กับ EQ ต่างกันยังไงครับผมครับ แต่การพัฒนาของวงการเครื่องเสียงก็จะมี cross อนาล็อก
คอร์สดิจิตอล
จะมี cross ดิจิตอลเข้ามาครับผม cross ดิจิตอล ก็มีหลายเกรดนะครับผมครับหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเหมือนกันครับผมครับแตกต่างคืออุปกรณ์ข้างในฟังก์ชันการข้างในก็มีความแตกต่างกันเยอะพอสมควรครับผมครับแต่วันนี้ จะมาทำให้รู้จักว่าความแตกต่างระหว่าง cross ชุดอนาล็อกเนี่ยครับชุดแต่งอนาล็อกกับชุดแหล่งดิจิตอลมันต่างกันยังไงครับผมครับจุดแรกที่ต่างครับก็คือครับทีนี้เอา volume แรกก่อนนะครับคือตรงนี้ครับตัวนี้เขาเรียกว่าปุ่มตัดความถี่ระหว่างเสียงกลางกับเสียงเบสแตกต่างกันยังไงครับผมครับปึ๊บนี่ครับ เนี่ยสมมติตัดความถี่อย่างนี้ครับถ้า cross อนาล็อก เราจะเลื่อนไปไหนมันก็ไปด้วยกันหมดครับกลางก็เลื่อนลงมาดอกกลางก็มาหาเบสด้วยเลื่อนขึ้นไปดอกเบสไปหากลางด้วยอันนี้คือสรรพคุณของอนาล็อกทีนี้ cross ดิจิตอลครับ เราสามารถตัดแยกกันได้เลยครับผมครับจะเอากลางลงเท่าไหร่ก็ได้เอาเบสลงเท่าไหร่ก็ได้คือความสำคัญอยู่ตรงนั้นสมมุติว่ากลางเราลงเบส mid low เยอะไม่ได้ครับ เปิดแล้วรู้สึกเสียงพลาดแล้วก็ต้องขยับขึ้นมาได้โดยจะไม่เกี่ยวข้องกับเบสเนี่ยข้อดีของ cross ดิจิตอลครับผมครับทีนี้ข้อดี cross ดิจิตอลอะไรอีกครับผมครับ cross ดิจิตอล ทุกช่องก็จะมี EQ ทุกบทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับช่องเบสครับก็ยังมี EQ ในช่องเบสด้วยครับผมครับเราสามารถตัดความถี่ที่เราไม่ต้องการได้ครับผมครับอย่างในช่องเบสที่ผมชอบลงคือสมมุติว่าตัดเบสขึ้นมาครับ30 เฮิร์ตซ์ถึง125ครับนี่125เนี่ยประมาณนี้ช่องเบส ส่วนที่ผมชอบลงคือครับ125นะครับผมใน cross ดิจิตอลมันจะเรียกการตัดได้จะตัดแบบ RW หรือแบบ RL ก็ได้ได้หมดครบทุกอย่างครับเราก็เรียกตัดเอาสำหรับ cross ดิจิตอลครับจุดตัดก็ข้อดีอยู่ตรงนี้ครับผมครับคือหนึ่งข้อดีคือเรียกความชันครับความชันคืออะไรหลายคนอาจจะไม่รู้ความชันก็คือ นี่ครับตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ความชันเราชันแบบนี้ก็ได้ชันแบบนี้ก็ได้หรือชันแบบนี้ก็ได้ครับผมใน cross รุ่นใหม่ๆรุ่นที่แพงจะเป็นระบบ APR เขาตัดชันนี้เลยครับนี่ลงนี้เลยครับแล้วก็กลางก็ขึ้นอย่างนี้เลยครับถือว่าชันมากแล้วก็จะไม่มี phase ไปกวนกันแล้วครับผมครับข้อดี cross ดิจิตอลครับจะมีอะไรบ้างก็คือ EQ ทุกช่องจะมี EQ ทุกบทไม่ว่าจะเป็น EQ เบส EQ กลาง EQ แหลมครับอย่างกลางครับนี่อย่างกลางมี EQ ในตัวเห็นแล้วเราสามารถ ลงได้ boost ได้ความถี่เกินที่ขาดเราสามารถ boost แต่ละช่องแต่ละช่องได้แต่ตัวเนี้ยไม่มีนะครับเร่งก็คือดังอย่างเดียวไม่สามารถทำ EQ ได้แต่ cross ดิจิตอลเราสามารถทำ EQ ได้เลยครับผมครับสำหรับแต่ละช่องแต่ละช่องที่เราต้องการทำ EQ อันนี้ยังไม่พอเว้ย ทำ EQ ในช่องของแต่ละช่องยังไม่พอสำหรับ cross ดิจิตอล ยังมี EQ ขาออกครับขาออกแล้วก็สามารถทำ EQ ได้อีกขาออกเช่นเนี่ยขาออกอย่างที่ผมต่อเนาะตอนนี้ก็คือจาก mix มาหา EQ แล้วก็ไปหา cross cross ไปหา power แต่อันเนี้ยเขามีจาก mix ครับไปหา EQ ใน cross แล้วก็ออกไปหา cross อีกหนึ่งตัวเลยก็สามารถทำ EQ ปรับย่านความถี่กันเลยครับใน cross นี่ครับ EQ ก็จะเหมือนอย่างนี้31 band อย่างนี้ครับสามารถปรับละเอียดได้ดีพอสมควรครับผมแล้วก็ลืมครับอีกหนึ่งจุดเด่น cross ดิจิตอลคือสามารถดึง delay ได้ครับผมครับดึง delay คืออะไรครับผมสมมุติว่าตู้ใบหนึ่งอยู่นี้อีกใบหนึ่งอยู่นี้ครับผมครับ cross ดิจิตอลสามารถ สามารถดึงตู้นี้ครับผมครับกลับมาหาตู้นี้เลยครับไม่ใช่ถอยตู้ออกมานะครับ ดึงสัญญาณดึง delay ในระบบ cross ดิจิตอลเลยนี่คือข้อดีของ cross ดิจิตอล cross อนาล็อกก็มีครับถ้าตั้งตู้อย่างเงี้ย ก็เสียงในพร้อมกันเอาง่ายๆครับผมครับเสียงไม่ได้กันครับนี่แหละนี่คือจุดดีของ cross ดิจิตอลครับผม EP นี้ก็คุยความแตกต่างระหว่าง cross ดิจิตอลกับ cross อนาล็อกครับ EP ต่อไปก็จะพามาเจาะลึกสำหรับ mix ดิจิตอลครับกับ mix อนาล็อกว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ EP ต่อไปก็ฝากไว้ด้วยครับผมครับ